เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมเกี่ยวกับออนิดนึงนะคะ มันจะมีเพิ่มเติมก็คือออเบออบทุกคนพูดพร้อมกันออเบออบ ถ้าเราเจอตัวออกกับตัวเบอออกเป็นเสียงออบนะคะ เอาเจอมาใส่เจออบ job หรืออ่านว่า job นะคะ job แปลว่าอะไรเอ่ย แปลว่างานหรืออาชีพนั่นเองนะคะ job ต่อไปมีอยู่ 3 คำเดี๋ยว teacher สอนเพิ่มเติมนะคะคำนี้อเบออบเอาเหมอมาใส่ก็ mob mob ก็คือแปลว่าฝูงชนหรือคนเยอะๆ อันนี้เขาเรียกว่า mob นะคะ อันนี้ทำอะไรเอ่ย หยุดเดี๋ยวนี้นะ อันนี้เรียกว่าอะไรคะ rob r ob bob อ๋อ sorry r ob rob คำนี้อ่านว่า rob ค่ะ rob แปลว่าจี้ปล้นนะคะ ง่ายไหม ไม่ยากเลยใช่ไหม